วันนี้วันที่2นะคะ เดือนมกราคม ปี 2565 บ้านสวนลมูลรักจังนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆนะคะ มาจากกรุงเทพแล้วก็มาจากจันทบุรีก็คือตระกูลของเราเองนะคะ ตระกูลมานะทิติการนั่นเอง ได้มาเยี่ยมมาเยือนนะคะอามันนะคะ ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ณตอนนี้ พี่ชายนะคะได้พาเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆมาร่วมส่งพลังให้อามันหายจากโรคมะเร็งโดยเร็วเลย อันนี้จะให้พี่ชายคนโตเริ่มอวยพรอามันนะคะ
ขอให้หายจากมะเร็งโดยไว
จากพี่ชายคนโตนะคะ ต่อไปพี่คนที่สอง
ขอให้น้ำนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ขอประจุมีน้ำกินขอลูกเหลือ รักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยแปดพันประการครบจักรวาลขอให้รักษาโรคให้หายโดยฉับพลัน พุทธังเป็นยาธรรมังรักษาสังสุหายพุทธังเป็นยาธรรมังรักษาสงหายพุทธังเป็นยาธรรมังรักษาสังหายสัพพะโรคสัพพะโรคสัพพะสัพพะ ปาเรคเตปาเรสิ พุทธังยัมปะธรรมังยัมปะด้วยสังฆังขอให้ โรคมะเร็งนี่หายฉับพลัน สาธุ
โอเค ต่อไปก็เป็น ซิโก้นะคะ พี่ชายคนที่3นะคะ
อะไรไง
อวยพรให้น้อง
ขอให้น้องหายจากโรคที่เป็นเร็วๆ สุขภาพแข็งแรง อยู่เห็นหน้าพวกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆตลอดไป
โอเค ต่อไปก็พี่สะใภ้นะคะ พี่สะใภ้คนโต
ค่ะ ให้อามัน
นำเฟา
มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ หายจากโรคภัยไข้เจ็บเร็วๆนะคะ
โอเคต่อไปก็พี่สะใภ้คนที่2นะคะ
สู้นะสู้ๆค่ะ
คำซ้ำเฟา
ขอให้อามันสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
โอเค ต่อไปพี่สะใภ้คนที่3นะคะซุยเฟา
ให้มัน สุขภาพแข็งแรง หายจากโรคนี้ไวๆ
โรคมาหายจากโรคมะเร็งเร็วๆนะคะ ต่อไปเป็นเพื่อนนะคะ
หน่อยหน่อยก็
เพื่อนพี่ชายนะคะ มาร่วม
ขอให้หายจากมะเร็งไวๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็พี่สะใภ้นะคะ
ขอให้มันหายจากโรคมะเร็งเร็วๆโดยที่แข็งแรงสมบูรณ์
โอเค อาหมวยหลานสาว อวยพรหมันสง
สุขภาพแข็งแรง
โอเค ทีนี้เรายื่นมือนะคะ เรายื่นมือร่วมกันนะคะ ยื่นมือจับกันนะคะ ยื่นมือจับ ส่งพลังให้อามันนะคะ ขอให้อามันหายจากโรคมะเร็งโดยเร็วอามัน โอเค ทุกคนสัญญากันนะคะ อามันก็สัญญาว่าตัวเองจะหายนะ โอเคไหม โอเค ดื่มพลังศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าไป อันนี้เป็นน้ำสกัดผลไม้ผักนะคะ เพื่อสุขภาพให้อามันหายจากมะเร็งโดยเร็ว โอเค ดื่มเลยครับ
ครับ อร่อยอร่อย
<laughs>
หาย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 
หายแน่นอนหายแน่นอนโอเคครับ
หายหายเร็วๆไวๆ
ขอให้สุขภาพมันแข็งแรง
ส่งพลังจิตให้อามันนะคะหายจากโรคมะเร็งโดยเร็วต่อไปเราจะฉลองกันอะไรคะฉลองอะไรดีคะเปิด แชมเปญเนาะหรืออะไรดีน้ำ
แชมเปญก็ได้
เนาะโอเคเราจะฉลอง
เสือ11ตัวก็ได้
แชมเปญ <laughs> อุตส่าห์ไปดีแล้วกลับมาเสือ11ทำไม <laughs> โอเคขอให้หายเร็วๆนะคะพี่อุตส่าห์มา ร่วมส่งพลังจิตให้แล้วต้องหายนะครับโอเค
ครับ
เป็นพี่ชายครับ มาจากจันทบุรีไว้น้องชายหายจากโรคไวๆเร็วๆสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ตลอดไป
แล้วตัวเองสัญญาว่าจะหายไหมบอกด้วย
เออ
บอกด้วย
หายครับ
หายแน่นอนนะ
หายเร็วๆครับ
ครับครับหายไวๆสู้ๆ
โอเคคนอื่นบอกให้หายคนไข้ก็ต้องบอกตัวเองต้องหายด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับวันนี้วันที่3มกราคมปี2565นะคะวันนี้น้องชายมาเยี่ยมพี่ชายนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวกำลังจะกินน้ำผักพอดีเลยเดี๋ยวให้น้องอวยพรพี่นะให้พี่สุขภาพแข็งแรงหายป่วยเร็วๆนะ
ปีใหม่นี้ ไม่มีอะไรอวยพรเราอยากอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงหายป่วยไวๆครับผมกลับมากินเยอะเหมือนเดิม ขอบคุณมากครับ ครับผมครับผม
คนป่วยก็ต้องหายด้วยนะ แล้วก็
<laughs>
หลังจากหายป่วยเราจะไม่ได้กินน้ำผักแล้วนะเราจะกินอะไรกันอ้วน
ก็
ฉลองอะไรกันดี
เต็มที่เลย
ไวน์
อยากกินอะไรเต็มที่เลย
เราจะเปิดแชมเปญหรือไวน์กันดี
โอ้ได้เลยคนป่วยอยากกินอะไรได้หมด
เนาะ ต้องรีบหายป่วยเร็วๆจะได้กินอย่างที่ตัวเองอยากกินนะโอเคครับขอบคุณครับ
จบ แก้ว
โอเค